สารคดีย่ำสันดอย โดยสังคีตจันทนโพธ ชุดทางสมิงผ่านและวิญญาณไพร ตอนนอนกลางดินกินข้าวลิง ท่านผู้อ่านที่เพิ่งจะสมัครเป็นน้องใหม่ๆทุกสิ่งทุกอย่างในป่าคงจะได้ยินพวกแก่ป่าแก่แดดเปรยกันเสมอๆว่ากินข้าวลิง มันเป็นคำเปรียบเปรยประชดประชันคนเดินป่าที่ไม่รอบคอบในการเตรียมอาหารการกิน การเสียและพลาดเวลาในป่าที่กินไม่ได้กิน แต่เวลาจะกินก็จะมีลิงลงมาขอปันส่วนแบ่ง การเที่ยวป่าท่องไพรไปตามสถานที่ต่างๆเรียกให้มันภาคภูมิหน่อยเขาเรียกกันว่ารีแลกซ์ออกกำลังกายในตัวคลายเครียดยิ่งได้สัมผัสแท้จริงตามป่าเขาลำเนาไพรเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยการได้สัมผัสกับป่าและได้ใช้ชีวิตจริงกลางป่าซึ่งแตกต่างกับเมืองหลวงไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารหรือหลับนอนอันเรียบง่ายมีธรรมชาติต้นไม้ในป่าใหญ่เป็นเสาห้องอาหารห้องล็อบบี้มีสายลมธรรมชาติพัดเฉยฉิวดุจเครื่องปรับอากาศมหึมา รายการอาหารมียังไงก็กินอย่างนั้นเพราะไม่มีใครมาเสิร์ฟไม่มีใครไปซื้อเพียงสองสามอย่างแค่ข้าวร้อนปลาทูเค็มรับรองได้ว่าอาหารมื้อนั้นท่านจะจดจำเอาไว้ตลอดชีวิตมันอร่อยจนมีคำพังเพยว่ากินข้าวแหกหม้อแหกไหเลย ในอดีตการเล่าสืบต่อกันมาว่าชาวป่าที่ออกหาของป่ามาขายหรือพรานที่ออกไปล่าสัตว์มาเป็นอาหารหรือเพื่อยังชีพการเข้าป่าแต่ละครั้งต้องเตรียมเสบียงอาหารแห้งไปด้วย สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือข้าวสารเกลือพริกแห้งนอกนั้นไม่จำเป็น ไปหาเอาข้างหน้า มีคนเคยถามผมว่าหากจะเข้าป่าจะต้องเตรียมของกินอะไรไปบ้างผมก็ตอบว่าคุณชอบอะไรอยากกินอะไรก็หาซื้อสิ่งนั้นไปก็แล้วกัน ส่วนข้าวสารนั้นหากกำหนดว่าจะเข้าป่าสักกี่วันก็เอาไปจำนวนเท่านั้นถ้ามากนักก็จะเพิ่มน้ำหนักเดินทางลำบากและยุ่งยากเวลาติดตามสัตว์ การประเมินมีการผิดพลาดได้เช่นสัตว์บาดเจ็บ ไปตายไกลต้องติดตามเป็นระยะเวลาที่กำหนดไม่ได้ข้าวสารก็จะหมดคราวนี้แหละลูกไม้ป่าผลไม้ป่าตามปกติเป็นอาหารของสัตว์ประเภทลิงก็ต้องหามากินประทังความหิวนี่คือที่มาของคำว่ากินข้าวลิง ปัจจุบันผู้คนเกิดขึ้นมากมายความเจริญมากขึ้นเมื่อมนุษย์บ่ายหน้าไปทิศใดป่าทิศนั้นก็พินาศย่อยยับทันตาเห็นที่ที่เคยมีชื่อว่าป่าดงดิบกลับร้อนระอุถูกตัดฟันโค่นล้ม เมื่อไม่มีป่าก็ไม่มีสัตว์อนุรักษ์ยังไงยังไงก็ไร้ผล ไม่มีต้นไม้ก็ไม่มีผลไม้ สัตว์ขืนอยู่ในที่โล่งๆไหนจะหลบลูกปืนอาหารการกินผลหมากรากไม้ก็ไม่มีอยู่ก็ตายลูกเดียวป่าไม้ก็เตียนไปทุกปี ไม่รู้ว่าพวกกรมป่าไม้ที่ประชาชนให้ดูแลดูแลกันยังไงต้นไม้หายเป็นล้านล้านไร่ ช่วงจังหวะที่อากาศเริ่มหนาวเหน็บนั้น คนต่างจังหวัดแทบจะแข็งตายเป็นช่วงที่ป่าน่าเที่ยว ฝนนั้นนอกจากจะเปียกโชกปืนผาหน้าไม้ดูแลยาก อีกน้ำในลำห้วยก็ไหลแรงเชี่ยวกรากแต่วิญญาณป่ามันเข้าสิงสู่จนอยู่กับบ้านไม่ได้ คราวนี้ผมมีโปรแกรมเข้าป่าบ้านบ่อเบี้ยอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาโดยเดินเข้าบ้านบ่อเบี้ยอีกกว่าสี่สิบกิโลเมตรที่นั่นมีคุณหมอประสงค์หมอประจำตำบลและครูเจียมผมพักค้างคืนแรกที่บ้านพักครูเจียมที่อำเภอดอกคำใต้และปรึกษากันว่าอยากจะหาพรานที่รู้จักป่าอยากจะเรียนรู้เรื่องราวของป่าและวิธีการล่าสัตว์ของพรานพื้นบ้านด้วย อากาศหนาวเหน็บตอนเช้าตรู่ทำให้นอนหลับไม่สนิทนัก ตีห้าเศษๆก็ลุกขึ้นตระเตรียมเสบียงและข้าวของในการเดินทางข้าวสารสิบกระป๋องกระป๋องนมข้นนะครับใส่ผ้าขาวม้าผูกเอวน้ำพริกหลายชนิดตำพริกขี้หนูจนเข้ากันดีแล้วก็ใส่ใบตองห่อมิดชิดปืนลูกซองพร้อมกระสุนหนึ่งกล่องเดินทางไปพบหมอประสงค์และคนสำคัญที่ลืมไม่ได้ก็คือพรานบัว ที่จะเป็นผู้นำในการล่าสัตว์ ตรวจตราดูเสบียงแล้วว่ายังขาดอะไรบ้างข้าวสารหลายคนก็หลายกระป๋องของครูเจียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสิบห้าห่อแกงกะหรี่สามกระป๋องขนาดนี้พรานบัวก็บ่นพึมว่า เอาไปทำไมหนักเปล่าๆอาหารข้างหน้ามีเยอะแยะไป แต่สิ่งที่ลืมไม่ได้มีดโต้เดินป่าเล่มใหญ่ อากาศในตอนเช้าตรู่ในป่าสดชื่นกว่าในเมืองมากมายนักเสียงชะนีร้องเหมือนจะรอพวกเราอยู่ข้างหน้าทางเดินไม่ต้องอาศัยเดินเลาะริมลำห้วยไอน้ำจากผิวน้ำกรุ่นไก่ป่าสามสี่ตัวที่มีตัวผู้คุมฝูง คงจะตกใจร้องกระตักกระตักเหมือนการทักทาย สายเข้าอากาศเริ่มร้อนขึ้นเส้นทางก็สูงและชันขึ้นเสียงที่เคยคุยกันเมื่อตอนเริ่มเดินทางก็ค่อยๆลดลงทุกทีได้ยินแต่เสียงลมหายใจแรงๆพรานบัวก็พูดให้ทุกคนได้ยินว่าเดินคุยกันดังขนาดสัตว์มันได้ยินก็เพนหมด น้ำค้างตั้งแต่เมื่อตอนกลางคืนก็ยังเฉอะแฉะจนขากางเกงยีนเปียกเพิ่มน้ำหนักมากขึ้นความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเริ่มเข้ามาแทนที่ขายกแทบไม่ขึ้นสะโพกหนักยังดีที่เดินเลาะริมห้วยพอผ่อนคลายความหิวกระหายน้ำไปได้บ้างใครหิวน้ำก็แวะลงไปวักน้ำในลำธารมาลูบหน้าลูบแขนน้ำเย็นเฉียบได้น้ำร่างกายก็ดูสดชื่นขึ้นมาบ้าง ได้เวลาอาหารกลางวันก็หยุดพักกันที่โคนไม้ติดทาน้ำจัดการบะหมี่สำเร็จรูปแล้วดื่มน้ำตามอีกสี่ห้าอึกได้ผลอิ่มดีเหมือนกัน การเดินป่าบริโภคเส้นหมี่เป็นซองแห้งๆอย่างหนึ่งและผลไม้กระป๋องเช่นสับปะรดเงาะลิ้นจี่กระป๋องสำหรับการเดินป่าขึ้นเขาควรจะงด เหตุผลก็คือมันเรียกน้ำดีเหลือเกินเค็มจัดหวานจัดน้ำหนึ่งกระติกแทบไม่พอดื่มเว้นได้เว้นเสีย เอนหลังพักผ่อนตามสบายก็ออกเดินทางกันต่อเป็นที่แปลกใจว่าไม่มีวี่แววของสัตว์ป่าให้เห็นเลย การเดินทางในตอนต้นฤดูหนาวที่ฝนเพิ่งสั่งป่านั้นทารุณสิ้นดีการลงไปเดินลุยน้ำข้ามฝั่งของลำห้วยเดินบนฝั่งก็รกชัดเสียจนไม่มีช่องให้เดินพรานพาเดินจนกระทั่งสี่โมงเย็นถึงใต้ซุ้มไผ่ใกล้ลำธารหมอประสงค์บอกให้พักกันที่นี่เพราะเห็นว่ามีร่องรอยผู้คนมาพักมีกองไฟเก่าๆอีกอย่างหนึ่งก็คือมีไม้ไผ่พอที่จะเอามาทำเป็นที่หุงข้าวหรือหลามข้าวและก็ใช้สุมไฟนอนกันได้ ใต้สุมไผ่ลดการเปียกน้ำค้างในตอนกลางคืนไปได้เยอะ ทุกคนวางสัมภาระลงต่างคนต่างช่วยกันหาท่อนไม้กองพะเนินนอกจากสำหรับหุงข้าวแล้วยังใช้ก่อไฟผิงในตอนกลางคืนอีกด้วย หมอประสงค์เลือกได้ไม้ไผ่ขนาดพอดีไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปตัดออกปล้องนึงเหลือเอาข้อไว้กะกันว่าสี่คนก็สี่กระบอกจึงต้องตัดไผ่มาหกกระบอกอีกสองกระบอกใช้สำหรับใส่น้ำ ทุกคนช่วยกันใส่ไฟจนลุกดีแล้วพรานนำทางจัดการเอาข้าวสารซาวน้ำเทใส่กระบอกประมาณหนึ่งในสามเอาน้ำในลำห้วยใส่ลงไปเกือบเต็มเอามือปิดปากกระบอกให้แน่นคว่ำกระบอกลงเพื่อให้เมล็ดข้าวที่กองอยู่ก้นกระบอกเอ่อขึ้นมาอยู่ข้างบนเพราะถ้าหากข้าวสารอยู่ข้างล่างจะทำให้ข้าวเกินสุกคือไหม้ไปเลย พรานเอากระบอกข้าววางตะแคงไว้บนดุ้นฟืนที่กำลังลุกไหม้เปิดฝาทิ้งไว้ไม่ต้องปิดเพราะถ้าปิดจุกน้ำที่เดือดจะทะลักออกมาไม่ได้ ต้องปล่อยให้น้ำในกระบอกเดือดแล้วล้นออกมาเมล็ดข้าวสารก็จะจมลงไปอยู่ข้างล่างของกระบอกพรานจะนั่งเฝ้าคอยเอาไม้เขี่ยเมล็ดข้าวเอามือบี้ดูว่าสุกหรือยัง กับข้าวก่อนน้ำพริกที่โผล่มาจากบ้านด้วยการห่อใบตองแกงกะหรี่สองกระป๋องเอาออกมาเปิดฝาแล้วอุ่นบนกองถ่าน การกินข้าวไม่ต้องมีพิธีรีตองมากนักเอากระบอกไม้ไผ่ปล้องโตๆใช้มีดผ่ากลางออกไปสองซีกใครที่คิดว่ากินหมดกระบอกก็ไม่ต้องแบ่งเทข้าวลงในไม้ไผ่ที่ผ่าสองทำเป็นรางหมูคือจานข้าวใครที่กลัวเหลือก็แบ่งออกเสียครึ่งนึงไม่หมดก็ค่อยว่ากันใหม่นิ้วทั้งห้าใช้แทนช้อนและส้อมเปิบเอา ข้าวสุกในกระบอกไม้ไผ่มีกลิ่นหอมเหมือนข้าวหลามน้ำพริกกะปิที่ทำมานิดหน่อยคลุกกับข้าวเปิบเข้าปากคำแล้วคำเล่า แกงโสเพณีหรือแกงกะหรี่ที่เพิ่งยกจากเตาก้อนถ่านสลับกับความหิวโหยมาทั้งวัน ข้าวสุกคนละกระบอกเรียบวดได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่งน้ำเย็นริมห้วยกลั้วคอกันข้าวติดคอเท่านั้นก็อิ่มแปร่ ดีอยู่อย่างหนึ่งกินแล้วไม่ต้องล้างจานล้างหม้อให้เสียเวลา กินหมดแล้วก็เอากองรวมสุมไฟหรือโยนเข้าป่าเข้ารกวิธีนี้สะดวกดีแต่ถ้าหากว่าท่านใดกางเต็นท์นอนกันละก็ผมขอเตือนคือจะนอนไม่ได้ในเวลากลางคืนเพราะมดป่านั้นเยอะจริงๆอิ่มแล้วก็เตรียมจัดที่นอนไม่ต้องให้ห่างหรือย้ายไปไหนให้เสียเวลาเอาตรงที่รอบๆกองไฟนั่นแหละจัดแจงหากิ่งไม้ไผ่มาปูแทนความนุ่มนิ่มจากที่นอนใครจะนอนตรงไหนก็สุดแต่จะเลือกหมอนหนุนหัวก็ลำไม้ไผ่ปล้องโตๆนั่นแหละพาทำเหมือนรางใส่ข้าวใช้มีดเลาะให้เรียบแล้วเอาคว่ำลงทั้งคู่เอาผ้าขาวม้าพันๆแล้วปูรองรับศีรษะถึงแม้จะแข็งไปหน่อยก็ยังดีกว่าหนุนพื้นดินเปล่าๆเป็นเวลาค่ำพอดี ใส่ไม้โหมไฟให้ลุกโชนเตรียมนอนนับดวงดาวบนท้องฟ้าแบบนี้เรียกว่านอนกลางดินแบบง่ายๆแต่จะบอกให้อย่างหนึ่งครับตกดึกๆน้ำค้างลงจัดน้ำค้างจะไหลตามใบไผ่หยดลงพื้นและบางทีก็ตรงกับใบหน้าคุณพอดีความอบอุ่นในร่างกายกับหยาดน้ำที่เย็นดุจน้ำแข็งถึงกับสะดุ้งและก็เกิดอาการนอนไม่หลับ ก่อนที่จะล้มตัวลงนอนก็นั่ง อัดบุหรี่คนละหลายตัวนั่งฟังนิทานเรื่องราวปรัมปราเพลินหลับกันไปเมื่อไหร่ไม่รู้ตัว มารู้สึกตัวเองเมื่อสองยามเข้าไปแล้วเพราะกองไฟที่สุมก่อเอาไว้ก็มอดลงมีแต่กองขี้เถ้ายามเมื่อลมหนาวพัดโผล่เข้ามาขี้เถ้าก็ปลิวฟุ้งกระจายเป็นลูกไฟเล็กๆแตกดังเพี้ยเพี้ยปลิวไปกับสายลมหนาวอากาศยิ่งเย็นมากขึ้นมากขึ้น น้ำค้างตกต้องใบไม้ใบหญ้าเสียงดังเปาะแปะเปาะแปะดังไปทั่วราวป่าต้นไม้ที่มองเห็นเมื่อยังไม่มืดค่ำมองดูตอนนี้มืดทะมึนดำน่ากลัวดึงผ้าขาวม้าที่หนุนหัวนอนมาแปรสภาพเป็นผ้าห่มแต่นอนงอตัวยังไงยังไงมันก็โผล่ก้นโผล่เข่าเท้าโผล่หนาวเย็นที่ใบหูดึงผ้าขาวม้ามาคลุมศีรษะขาก็โผล่ผ้าขาวม้าก็บางในที่สุดก็ต้องทำสมาธิผสมเพลียเพราะเดินทางกระทั่งหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้สึกตัว มีความเห็นพ้องต้องกันว่าจะพักอยู่ในป่าอีกคืนหนึ่งเพื่อให้สายเลือดได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติอย่างเต็มที่แล้วก็ต้องเดินทางกลับไม่ใช่ว่าติดธุระอะไรหรอกเพราะข้าวสารที่เตรียมไปหมดพอดีขืนอยู่กินข้าวลิงพันเปอร์เซ็นต์ แต่การจะหาพบลิงสักตัวก็สุดยากลำบากเพราะลิงเองก็อดอดอยากอยากเหมือนกัน อาหารมื้อเช้าก่อนเดินทางกลับอาหารมื้อสุดท้ายที่จะได้กินในป่าก็แบบเดิมอีกนั่นแหละแกงโสเพณีกระป๋องก็หมดไปแล้วสัตว์ป่าที่หวังจะได้มาเป็นเนื้อเป็นหนังก็ไม่ได้เหลือบะหมี่สำเร็จรูปอีกเพียงซองเดียวครูเจียมจัดแจงตัดไม้ไผ่ปล้องใหญ่หนึ่งปล้องแล้วผ่าซีกใส่น้ำตั้งบนกองไฟรอให้น้ำเดือดไม้ไผ่ทำหน้าที่แทนหม้อเป็นอย่างดีไม่ไหม้ไฟเสียก่อนน้ำจะเดือด เพราะน้ำช่วยกระจายความร้อนไม่ให้ไฟแผดเผาไม้ได้เต็มที่เพียงแต่เกรียมเกรียมไปเท่านั้น พอน้ำเดือดดีก็เทบะหมี่สำเร็จรูปพร้อมกับเครื่องปรุงลงไปจำเป็นต้องใส่น้ำมากๆเพื่อจะได้ซดน้ำกันทั้งสี่คนแต่น้ำมากไป น้ำบะหมี่ก็เลยจืดชืดเสียงใครคนหนึ่งกินไปบ่นไป ต้มจืดจืดเหมือนน้ำล้างหัวล้านยังไงอย่างนั้น มาถึงตอนนี้ทำให้พวกเราคิดถึงภาษิตไทยที่ว่าเมื่อแกงจืดจึงจะรู้คุณเกลือเป็นความจริงเพราะในป่านั้นขาดเกลือได้เนื้อสัตว์มาเนื้อก็จะเน่าจะต้มจะยำจะผัดก็จืดชืดไม่เป็นสับปะรดเลย มื้อเช้ามื้อสุดท้ายเตรียมตัวเดินทางกลับยุทธการกินข้าวลิงก็สิ้นสุดลงทิ้งหม้อข้าวหม้อแกงไม้ไผ่ไว้ข้างๆบริเวณกองไฟหมาป่าแต่ไม่ได้แอมเนื้อสัตว์เลยแม้แต่ขนไม่มีอะไรติดมือเพื่อแสดงว่าเป็นพรานเลยพรานบัวก็ผิดหวังเพราะเคยคุยเอาไว้อย่างมั่นอกมั่นใจบ่นกระปอดกระแปดไปตลอดทาง ผมก็บ่นเสียดายธรรมชาติไม่ลืมเลยสำหรับโอกาสที่จะได้มากินข้าวลิงกลางป่าอีกเกลือปลาทูเค็มอันเป็นรสชาติที่ลืมไม่ลงหวังใจว่าคงจะได้มากินณสถานที่แห่งเดิมอีก ถ้าหากป่ายังคงเป็นป่าอยู่ต่อไป